อ้างเป็นเลขาธิการพระราชวังโอ้โหพอขึ้นแบบนี้ปุ๊บ
ไม่กลัวเลยนะ
หลายคนหลงเชื่อนะครับเพราะเนื่องจากว่าโอ้โหเป็นถึงเลขาธิการพระราชวังน่าจะมีอำนาจน่าจะมีหน้าที่แล้วก็มาหลอกลวงบอกว่าเดี๋ยวจะมีการโอนเงินเข้าจากต่างประเทศและพยายามจะเลี่ยงภาษีนะครับใครที่มาร่วมขบวนการเดี๋ยวจะมีส่วนแบ่งให้ปรากฏมีคนหลงเชื่อเยอะเลยทีเดียวครับสุดท้ายถูกจับกุมได้ครับ
ค่ะ อืม
ชายอายุ สี่สิบ ปีครับถูกตำรวจจับได้ที่อพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งในซอย สามสิบสาม ถนนพระรามสองแขวงบางมดเขตจอมทองกรุงเทพมหานครครับคนเนี้ยฮะเสื้อสีเทา เขาอ้าง ว่าเป็นเลขาธิการพระราชวังนะครับถูกจับในข้อหาฉ้อโกงทรัพย์แล้วก็นำข้อมูลเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ครับทำอย่างไรแบบนี้ครับคุณผู้ชมครับเขาใช้ไลน์เนี่ยแหละครับอ้างตัวเองว่าเป็นเลขาธิการพระราชวังเอาไลน์นี้ไปหลอกเจ้าของกิจการหรือว่าเจ้าของร้านค้าในพื้นที่ชะอำที่จังหวัดเพชรบุรีครับเขาบอกว่ามีคนที่รู้จักจะนำเงินจากต่างประเทศเข้าไทยไม่ต่ำกว่าสองร้อยล้านบาทแต่ว่าไม่อยากเสียภาษีครับโอ้โหมีเนี่ยฮะแชทไลน์ชัดเจนเลยทีเดียวบอกไม่อยากเสียภาษีไม่อยากให้ถูกตรวจสอบนะครับ ก็เลยอยากจะนำเงินเข้ามาด้วยวิธีทางลัด แล้วก็ใช้ตัวละครอีกหนึ่งตัวบอกว่าตัวละครตัวนี้รู้จักกับราชเลขาธิการสำนักพระราชวังครับซึ่งเป็นคนจังหวัดเพชรบุรีเหมือนกันก็เลยมาให้พ่อค้าแม่ค้าเจ้าของกิจการที่เมืองเพชรเนี่ยได้ร่วมระดมเงินกันในการทำผิดกฎหมายแบบนี้นะครับและบอกว่าสามารถช่วยเหลือให้เอาเงินสองร้อยล้านเข้ามาได้แต่ต้องมีเงินเข้าไปแลกเปลี่ยนกันใครลงทุนก็ได้ผลตอบแทนกันไปเอาละครับก็เริ่มหลอกด้วยหลักฐานต่างๆนะครับมีทั้งสลิปเงินปลอมที่ออกไปแสดงให้กับเจ้าของกิจการและร้านค้าที่เขาไปชักชวนนะครับเพื่อให้ผู้เสียหายร่วมลงทุนเป็นค่าใช้จ่ายต่างๆแล้วก็มีส่วนแบ่งให้ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นมาตั้งแต่ สิบเก้า มิถุนายนครับแล้วก็มีเงินหมุนเวียนไปมาเนี่ยจนถึง หก สิงหาคมรวมทั้งหมด ยี่สิบ ครั้งเป็นเงิน หนึ่งล้านสี่แสนสามหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท ก่อนที่ผู้ต้องหาจะมีการปิดช่องทางการติดต่อแล้วก็เชิดเงินหลบหนีไปเห็นไหมครับว่า ไม่รู้ตัวอยู่ตรงไหนถ้าแชทไลน์อย่างเดียว ปิดแล้วหายจบเลยนะครับ
ครับ
จากการสืบสวนของตำรวจพบพฤติกรรมแบบนี้นะครับและเส้นทางทางการเงินมีเงินหมุนเข้าเวียนในบัญชีของผู้ต้องหาเนี่ยในแต่ละเดือนไม่ต่ำกว่า สามถึงสี่ ล้านบาทครับ
อืม
ก็เชื่อว่าน่าจะทำแบบนี้มาหลายครั้งแล้วครับ
แอบอ้างเป็นเลขาธิการพระราชวัง นะครับใช้โปรไฟล์เป็นรูปท่านไป พูดคุยชักชวน เหยื่อนะครับให้หลงเชื่อว่าเป็น ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่นะครับแล้วก็จะมีโครงการโน่นนี่นั่นมาเสนอแล้วก็จะได้เงินส่วนแบ่งมีเงินโอนจากต่างประเทศนะครับโดยจะให้ทาง ทางเลขาธิการพระราชวังเนี่ยช่วยจัดการให้ก็จะได้เงินส่วนแบ่ง
และไม่จบอยู่เท่านี้ครับคุณผู้ชมครับเมื่อตำรวจเขาขยายผลกันต่อปรากฏว่าผู้ก่อเหตุมีประวัติถูกดำเนินคดีข้อหาลักทรัพย์ข้อหาร่วมกันปลอมและใช้เอกสารทางราชการปลอมทั้งในพื้นที่กรุงเทพทั้งในพื้นที่นครราชสีมาซึ่งตอนนี้ก็มีการประสานตำรวจในแต่ละพื้นที่ให้อายัดตัวเพื่อดำเนินคดีกันต่อไปนะครับเอาละถูกจับได้หนึ่งแล้วรายอื่นๆยังไม่รู้นะครับว่ามีแบบนี้อีกเยอะมากน้อยแค่ไหนนะครับ
อืม ครับ